ญาติทุกท่านครับ การทำให้ประเทศไทยของเรามีความเจริญแบบชัดเจนยิ่งยิ่งขึ้นเลยนะครับ ก็เริ่มต้นที่การพัฒนาคนครับทำให้คนไทยมีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้น แล้วหนึ่งช่องทางครับที่ทำให้คนไทยมีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้น ก็คือการที่เริ่มต้นส่งเสริมให้คนไทยเนี่ย มีความสดชื่นแจ่มใสยิ่งขึ้น ซึ่งช่องทางที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะครับ ก็กราบขอความกรุณาครับ ให้กรุณาบอกต่อวิดีโอนี้ไปโดยไม่คิดมาก คือญาติจะมาดูเองเข้าไปใน YouTube เลื่อนเข้าไปใน playlist แล้วออกแบบการที่ตัวเราเองจะมีความสดชื่นแจ่มใสยิ่งขึ้น ให้รู้ดียิ่งขึ้นได้เองนะครับ มีสุขภาพดี ลองนึกถึงการที่ตัวเรานะครับ ทุกเช้าเราตื่นขึ้นมา เราให้เวลาตนเอง 5 นาที 10 นาที 20 นาทีครับ เพื่อที่จะมาออกแบบแล้วไปทำจริงๆ ให้ตัวเราเนี่ยมีความสดชื่นแจ่มใสยิ่งขึ้น แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นได้เอง โดยไม่ต้องเสียเงินสักบาท ก็คือบอกต่อวิดีโอนี้ไปนะครับ ไม่ต้องเสียเงิน หรือแบบนึกแบบง่ายๆครับ ทุกวันนี้เราอยากให้คนไทยเนี่ย เก่งการเตะฟุตบอล เราก็สร้างพื้นที่แห่งหนึ่งให้คนเดินผ่านเข้ามา แล้วสามารถที่จะเก่งฟุตบอลได้ การที่เราอยากมีนักร้องนักเต้นที่เก่งมากๆ เราก็สร้างพื้นที่ขึ้นมา เราให้คนเดินผ่านเข้ามา แล้วกลายเป็นนักร้องนักเต้นที่เก่งขึ้น นึกภาพครับ เราสร้างสถานที่แห่งหนึ่งขึ้นมาครับ แล้วให้คนเดินผ่านเข้ามาจุดแรกนะครับ ในการพัฒนาคนที่ได้ผล ก็คือส่งเสริมให้คนเรามีความสดชื่นแจ่มใสขึ้นมาจริงๆ อยากให้ลองดูนะครับ ซึ่งขั้นตอนของมันง่ายๆก็ที่ปรากฏบนหน้าจอครับ เรารู้สึกจริงๆหรือยังว่าเราสดชื่นแจ่มใส เราไปถึงคุณค่าความดีหรือยัง อย่างเช่นการที่เรา มองว่า ชีวิตของฉันมีคุณค่าจริงๆนะ เราจะรู้สึกได้แบบนั้นจริงๆ เริ่มต้นจากความสดชื่นแจ่มใสครับ จากนั้นครับ การที่เราเข้าถึงความสดชื่นแจ่มใส และคุณค่าร่วมกัน สิ่งดีๆร่วมกัน ซึ่งทั้งหมดครับ คือข้อ3ครับ ก็คือการที่เราจงใจ เราไม่รอวันพรุ่งนี้ครับ แต่มันคือตอนนี้ครับ ทำให้ดีแบบสิ่งที่เราเห็นว่าดีอ่ะ ดีจริงๆในตอนนี้ และดีอย่างต่อเนื่อง จะทำอย่างไรล่ะครับ นั่นคือสิ่งที่อยากให้พวกเรา ลองสงสัยถาม แล้วไปใส่ใจให้เวลาตนเองอย่างน้อยให้เกิดขึ้นนะครับ จริงๆ ก่อนลุกขึ้นมาก็ได้นะครับ ลองนึกดูว่าเราจะทำให้ชีวิตของเราสดชื่นแจ่มใสและดีขึ้น ได้ยังไงลองถามแล้วหาคำตอบเพื่อไปทำด้วยตนเอง อย่างน้อยวันละ 5 นาที 10 นาที หรือ 20 นาทีขึ้นไปครับ แล้ววันแรกมันไม่เท่าไหร่ แต่ต่อไป เราจะตอบได้ด้วยตัวของเราเอง ถึงตรงนี้ครับ อยากให้ลองนึกดูจริงๆครับว่า คนเราครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในครอบครัวเดียวกัน แต่คนในครอบครัวไม่คุยกัน ไม่มีความเข้าใจแบบดีๆร่วมกัน ไม่ได้มีเป้าหมายในชีวิตในการที่จะร่วมครอบครัวไปด้วยกันแบบดีๆ บางครั้งเนี่ยถึงขั้นใช้ชั้นเชิงแบบแปลกๆเนี่ยมาทำลายความสัมพันธ์ระหว่างกัน ครอบครัวนั้นจะเป็นยังไงครับ นึกถึงประเทศครับ ถ้าเกิดว่าเป็นประชาธิปไตยแล้วกันนะครับ แล้ว มีคนมาหาเสียงแบบที่ คือขอให้คนเนี่ยไปเลือกตนเองอ่ะโดยที่ไม่ได้คำนึงถึงความเจริญแบบที่แบบเป็นแบบการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศอ่ะ พรรคการเมืองก็ทำแบบนั้นจะเกิดอะไรขึ้นครับแล้วคนที่ไปเลือกก็นึกอย่างเดียวว่าขอให้ฉันได้ประโยชน์แบบที่เป็นประโยชน์ระยะสั้นเนี่ยแต่ทำลายความยั่งยืนของประเทศในระยะยาวเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับนึกภาพที่การเมืองก็มองว่า ฉันจะต้องแบบคือมันเหมือนกับ แนวความคิดประชานิยมผมไม่ได้โทษประชานิยมนะครับแต่ถ้าประชานิยมทำลายการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ย มันก็ไม่ดีนะครับ สำหรับผมเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการร่วมทำงานไม่ว่าจะเป็นการบริหารงานเนี่ยในครอบครัว ในชุมชนในหน่วยงานระดับต่างๆจนถึงประเทศนะครับ ผมก็จะเสนอนะครับคือผมเสนอจริงๆนะครับผมก็จะบอกต่อวิดีโอขั้นที่11และ12เนี่ย รวมถึงขั้นที่1ไปบ่อยๆตลอดนะครับคือถ้าเกิดว่ามีโอกาสให้ผมได้ไปทำงานที่หน่วยงานใดก็แล้วแต่ผมก็จะเสนอวิดีโอขั้นที่12นี้กับคือกราบขอความกรุณาเนี่ยว่าให้ดูให้ผมหน่อยนะครับคือผมจะแบ่งในขั้นตอนการทำงานเนี่ยเป็น3ขั้นตอนขั้นตอนที่1ครับก็คือการดำเนินงานขั้นพื้นฐานคือที่ผ่านมาเนี่ยหน่วยงานองค์กรเนี่ยเขาไม่มีแนวความคิดแบบของเราเนี่ยเขาก็ยังอยู่ได้ประเทศไทยก็อาจจะมีดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับในเรื่องของการเมืองในเรื่องของ คนคุณภาพเนี่ยก็จะมีดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ก็ยังอยู่กันมาได้ ผมก็จะมีการดำเนินงานขั้นพื้นฐานคือเรารับฟัง และทำงานไปตามกรอบที่เราควรทำนะครับสิ่งที่เราทำดีอยู่แล้วจากนั้นขั้นตอนที่2ก็คือพัฒนาการมีส่วนร่วม ผมก็จะขอใช้วิดีโอนี้ การมีส่วนร่วมก็คือผมบอกต่อวิดีโอนี้ไปใครที่อยากจะมองเห็นว่าเรามีประเด็นอะไรที่เราต้องมาคุยกันถ้าผมบอกว่าการประชุมหรือการคุยกันเนี่ย ในสังคมไทยของเรา เรายังใช้ประโยชน์จากตรงนี้น้อยมากเรายังมีทักษะการประชุมหรือการร่วมคุยร่วมคิดแล้วไปร่วมทำเนี่ยทักษะตรงนี้เนี่ยยังอ่อนเนี่ย พวกเราจะคิดว่าไงครับจากนั้นครับ ขั้นตอนที่3ครับหลังจากที่เราเข้าใจดีแล้วนะครับเราคุยกันดีแล้วเนี่ยคุยกันก็ถูกคอร่วมทำงานก็เข้าขาเป็นการถูกคอเข้าขายิ่งขึ้นคนเราลดอคติลดการมีชั้นเชิงลดการแอบการกักต่อกันนะครับ จะสามารถมาร่วมเดินเครื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนได้พัฒนาแบบดีๆคือพัฒนาคนแล้วพัฒนาการทำงานเป็นทีมร่วมกันได้ดีแล้วแล้วก็ไปพัฒนาทั้งปวงให้ดียิ่งขึ้นซึ่งทั้งหมดครับไม่ได้ไปบังคับนะครับก็จะอาศัยความเข้าใจยิ่งขึ้นพร้อมความสมัครใจยิ่งยิ่งขึ้นถ้าเกิดว่าจะบอกว่าวิดีโอขั้นที่1ถึงขั้นที่15มันมากเกินไปก็บอกได้นะครับแต่ผมเชื่อมั่นว่า ผม อาจจะออดอ้อนนะครับให้ญาติเนี่ยขอความกรุณาดูให้ผมหน่อยนะครับ ขั้นที่1ถึงขั้นที่15เพราะว่าอะไรครับ เมื่อคนมีปัญหา สังคมก็มีปัญหา นะครับเมื่อคนมีปัญหา ครอบครัวก็มีปัญหา เมื่อคนในหน่วยงานมีปัญหาไม่เข้าอกเข้าใจกัน หน่วยงานก็มีปัญหาจะพัฒนาต่อไปก็ลำบากนะครับ เมื่อการเมืองนะครับคนที่ไปเลือกตั้งคนที่เป็นพรรคการเมืองเป็นตัวแทนมารับเลือกตั้ง แนวคิดมีปัญหาก็จะมีปัญหาผมไม่ได้บอกว่าปัญหาเป็นสิ่งไม่ดีผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องคิดเหมือนกันหมด แต่การที่เราเข้าใจกันได้ดียิ่งขึ้น มีเป้าหมายร่วมกันได้ดียิ่งขึ้นกว่าแบบเดิมที่เป็นอยู่แบบเดิมก็ดีอยู่แล้วนะครับ แต่เราดียิ่งขึ้นกว่าแบบเดิมที่เป็นอยู่ มันจะดีกว่าไหมแล้วการที่เราจะทำให้ดียิ่งขึ้นก็คือ ลองฟังวิดีโอครับแล้วเรามาลองคุยกัน เพื่อดูว่าเราจะไปต่อกันยังไงแบบดีๆยอมรับครับว่าผมอยากเห็นประเทศไทยเจริญแบบ ยิ่งยิ่งขึ้นแบบเห็นได้ชัดเจนจริงก็เลยจะ มาแถมให้นะครับในวิดีโอแนะนำนี้นะครับที่11และ12นะครับเรื่องแรกก็คือ4ประสบการณ์นะครับคือสรุปง่ายๆนะครับผมเชื่อมั่นนะครับว่าขอแค่คนเราครับคือเราจะมีชีวิตแบบดีบ้างไม่ดีบ้างยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าเราสามารถเข้าไปผ่านประสบการณ์ที่มีคุณภาพได้ เราใช้กำลังและเวลาในตอนนี้ของเรานะครับ ไปผ่านประสบการณ์ที่มีคุณภาพ คนเราก็จะดีขึ้น อยากให้ลองนึกภาพครับ คนกลุ่มแรก พาตนเองไปผ่านประสบการณ์คุณภาพแบบดีๆจริงๆนะครับประสบการณ์คุณภาพไม่ได้บอกว่าต้องเข้มข้นแบบต้องเคร่งเครียดนะครับประสบการณ์คุณภาพก็คือเริ่มต้นจากเบาๆก่อนมันเหมือนกับน้องๆที่ไปเข้าโรงเรียนแล้วรู้สึกดีกับโรงเรียนแล้วเริ่มไปหยิบจับทำให้สมองทำงานร่วมกับมือได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้ เรามีชีวิตที่ดีขึ้นจากนั้นครับคนที่ผ่านประสบการณ์คุณภาพบ้างแล้วไม่มีคุณภาพบ้างแต่เน้นหนักไปทางปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะครับแบบที่3ก็คือ คนที่ไม่สนใจในเรื่องของการประสบการณ์คุณภาพหรือไม่มีคุณภาพไม่ได้สนใจเลยกลุ่มที่4ครับก็คือคนที่พาชีวิตของตนเองไปผ่านประสบการณ์ที่เลวร้ายอย่างเช่นถ้าเรามองนะครับในข่าวทุกวันนี้นะครับมีคนที่ทำผิดแบบแปลกๆมีคนที่เสพยาบ้าแล้วเผาบ้าน คนที่ไปเล่นเกมแล้วมีความแบบ สารเคมีในสมองหลั่งผิดปกติแล้วกลายเป็นปัญหาสังคมนะครับผมไม่ได้บอกว่าการเสพยาการเล่นเกมไม่ดีนะครับแต่ผมกำลังจะบอกว่า มันคือสิ่งที่คนเราไปผ่านแล้วส่งผลต่อชีวิตของเราเอง ต่อไปครับนึกภาพครับ โรงเรียน2กลุ่มกลุ่มแรกก็เรียนตามปกติเราจะเคยเห็นว่าเด็กอนุบาลไม่ค่อยอยากไปโรงเรียนอีกโรงเรียนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือออกแบบประสบการณ์คุณภาพแบบดีๆให้เด็กเนี่ยมีความรักมีความสนใจมีความอยากไปโรงเรียนแบบดีๆนะครับไม่ใช่ไปเปิดทีวีให้เด็กดูแล้วเด็กก็รู้สึกว่าอยากไปดูทีวี เปิดคอมให้เด็กเล่นเกมแล้วเด็กก็อยากไปโรงเรียนอันนี้ไม่นับนะครับแต่อยากให้เด็กไปโรงเรียนแบบดีๆแล้วมีการพัฒนาสมองการเรียนรู้ข้อมูลพร้อมกับการลงมือทำจริงๆก็คือให้สมองร่วม กับมือทำงานจริงๆแบบที่แบบเด็กก็ยินดีที่จะไปเรียนด้วย มันออกแบบได้นะครับอยากให้นึกถึงแบบเกิดความรู้สึกว่าลองสักตั้ง ลองให้ถึงคือคนเราทดลองได้นะครับผมไม่ได้บอกว่าจะต้องไปลอกแบบสิงคโปร์มาลอกแบบฟินแลนด์มาลอกแบบไอ้นิวซีแลนด์มานะครับคือเราไปดูแต่เรามาออกแบบให้กับประเทศไทยแต่ก็ยืนยันนะครับว่าจุดเริ่มต้นนะครับ ของการที่คนเราจะดีได้ก็คือการที่เรามุ่งไปที่การพัฒนาความสดชื่นแจ่มใสการมีสตินะครับการทำให้มีสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจที่พร้อมในขั้นต้นเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าในวันที่เราหายใจได้ไม่ดี ในวันที่เราเคร่งเครียดมากๆบางครั้งนะครับทางเดินของเราเนี่ย เราอาจจะเลือกผิดก็ได้แล้วการผิดเนี่ยบางครั้งเราเคยชินกับสิ่งที่ผิด เราเคยชินกับการติดเกมไปแล้วเราคิดว่าเกมเป็นสิ่งที่เป็นสาระหลักของชีวิตผมเคยเจอเด็กที่แบบว่าฉันไม่ต้องเรียนก็ได้ แต่ขอให้ไปโรงเรียนแล้วได้ไปเล่นเกมกับเพื่อน ก็พอแล้วแล้วก็ เขามีปัญหาจริงๆนะครับมีปัญหาถึงพฤติกรรมการแสดงออกการใช้ชีวิตน้ำก็ไม่ค่อยอยากอาบไม่ค่อยสนใจชีวิตดีใจที่จะได้กินได้เที่ยวได้เล่นเกมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าขัดใจไม่ให้เล่นเกมก็จะเริ่มมีปัญหาผมเจอคนแบบนั้นจริงๆนะครับก็ขอบอกว่าทุกอย่างครับฟื้นฟูได้ที่การออกแบบประสบการณ์หรือชีวิตที่มีความสดชื่นแจ่มใสยิ่งขึ้นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าบางครั้งนะครับ เราเจอคนที่มีปัญหาเรื่องยาเสพติดเราไปเข้าค่าย คนทำผิดเรานำไปเข้าคุก แต่ถ้า เราสามารถออกแบบ จุดสตาร์ทแรกหรืออาจจะเป็นจุดสตาร์ทที่แทรกเข้าไป ให้คนที่ไปเข้าค่ายแบบนั้นให้คนที่ถูกขังแบบนั้นนะครับได้สัมผัส ความสดชื่นแจ่มใสได้นานพอไม่แน่นะครับจะนำไปสู่การเปลี่ยนพฤติกรรมและนำไปสู่การเปลี่ยนใจให้กลายเป็นใจแบบดีๆที่มั่นคงขึ้นมาก็ได้นะครับพอใจดีมั่นคงแล้วเนี่ยโอ้โห จะกลายเป็นคนใหม่เลยนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับว่า ในขั้นที่12นี้นะครับ ก็อยากจะให้บอกต่อจริงๆขั้นอื่นผมก็คงอาจได้ไม่ดีเท่านี้หรอกนะครับแต่ขอให้ดูที่สาระเป็นสำคัญนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวสำหรับคนที่จะมาเป็นเพื่อนร่วมงานกับผมนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวสำหรับ ญาติและเพื่อนร่วมชาติทุกคนนะครับ เราสามารถที่จะไปออกแบบ แล้วสร้างสิ่งที่เราจะเดินเข้าไปลองจริงๆแล้วเราพร้อม ที่จะ ร่วมสร้างการพัฒนาที่ยั่งยืนให้ประเทศไทยของเราเจริญยิ่งยิ่งขึ้นอย่างชัดเจนจริงๆนะครับแล้วจุดเริ่มต้นจุดแรกก็คือการที่พวกเราครับช่วยบอกต่อหยอดครับวิดีโอขั้นที่1ขั้นที่11นะครับแล้วขั้นที่12นะครับ ต่อเนื่องไป คือบอกต่อแนะนำนะครับกดส่งต่อนะครับ คือไปกระซิบก็ได้ให้ญาติดูแล้วบอกว่าสามารถที่จะไปดูวิดีโอขั้นต่อๆไปได้ด้วยการเข้าไปใน YouTube แล้วเลื่อนไปที่ playlist นะครับไปที่รางวัลชีวิตจากนั้นเลื่อนลงไปดูท้ายๆถ้าขี้เกียจก็เลื่อนลงไปดูท้ายๆไปดูขั้นที่1ถึงขั้นที่15เลยนะครับก็ ฝากเนื้อฝากตัวจริงๆนะครับขอความกรุณาครับ ผมคือแบบ ผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมบอกไปเนี่ยมันสมบูรณ์ที่สุดแต่คนไทยไม่ได้มีแค่ผมคนเดียว คนเก่งดีที่ใจบุญอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเยอะมากๆขอเพียงแค่เราครับ บอกต่อวิดีโอไปเพื่อเป็นลักษณะของการจุดประกายในขั้นต้นมันเหมือนกับพี่ๆดาราซึ่งไปจุดประกายในเรื่องของเซิร์ฟสเก็ตแล้วมีคนไทยเล่นเยอะมากจนประเทศที่ผลิตเนี่ยเขาส่งให้แบบขายแทบไม่ทันเพราะว่ากระแสคนไทยเช่นเดียวกันครับคือผมทำวิดีโอไม่เก่งแต่การที่พวกเราหลายๆคน ที่มีบุญบารมีที่มีความสามารถในการที่จะสร้างการจุดประกายแบบดีๆว่าอ๋อ จะพัฒนาเนี่ยนะครับจะพัฒนาประเทศไทยให้เจริญเนี่ยต้องพัฒนาคนให้มีคุณภาพต้องเริ่มจากความสดชื่นแจ่มใสต้องเริ่มจากการปลูกนิสัยนะครับต้องเริ่มจากจิตใจที่มีคุณภาพก่อนนะครับการทำงานร่วมกับ ของร่างกายและจิตใจที่ดีรวมถึงสิ่งต่างๆที่ผมได้พูดมาแล้วในขั้นที่11และขั้นที่12นะครับก็ ขอความกรุณานะครับว่า ไม่เกี่ยวกับผมแต่เกี่ยวกับท่าน ที่ท่านสามารถมาร่วมบุญบารมีไปด้วยกันแล้วการที่ท่านมองว่าการบอกต่อวิดีโอนี้คือการทำบุญรูปแบบหนึ่งผมก็ อนุโมทนาด้วยนะครับขอมีส่วนร่วมรับผลบุญนั้นด้วยนะครับให้ผลบุญเหล่านี้กระจายไปนะครับผมอธิษฐานจิตจริงๆขอบพระคุณครับ